สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราศึกษาสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ว่าจะมีลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไร แล้วน่ารักขนาดไหน ติดตามชมได้เลยค่ะ
สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง หมายถึง สัตว์ที่ไม่มีแท่นกระดูกสันหลังสำหรับยึดติดให้เป็นส่วนเดียวของร่างกาย จึงจัดอยู่ในประเภทที่ไม่มีกระดูกและไม่มีกระดูกอ่อนอยู่ในร่างกายเลย เป็นสิ่งมีชีวิตลักษณะคล้ายคลึงกัน ฟองน้ำ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเป็นโพรง มีรูพรุน มีน้ำและอาหารสามารถไหลผ่านเข้าไปภายในลำตัวเพื่อดูดก๊าซออกซิเจนและอาหาร ยกตัวอย่างเช่น ฟองน้ำหินปูน ซึ่งฟองน้ำบางชนิดสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการถูตัวเวลาอาบน้ำได้ จึงเรียกว่าฟองน้ำถูตัวค่ะ หนอนตัวแบน สัตว์ประเภทนี้มีรูปร่างคล้ายหนอนแต่มีลำตัวแบน บางชนิดมีช่องทวารหนักเป็นช่องเปิดเดียวกัน เช่น พลานาเรีย บางชนิดดูดกินเลือดเข้าไป เช่น พยาธิใบไม้ ลำตัวเป็นปล้อง สัตว์ประเภทนี้มีลำตัวกลม มีลักษณะเป็นปล้องๆ บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำจืด บางชนิดอาศัยอยู่ในดิน เช่น แม่เพรียง และไส้เดือนดิน หอยและหมึก สัตว์ประเภทนี้มีลักษณะลำตัวนิ่ม ส่วนใหญ่มีเปลือกแข็งหุ้มอยู่ภายนอก สามารถพบได้ทั้งบนบก ในน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อย ดำรงชีวิตอย่างเป็นอิสระ มีอวัยวะซับซ้อน ลำตัวสั้น บางชนิดจะหายใจทางเหงือก บางชนิดหายใจทางปอด เช่น หอยแครง หอยทาก เป็นต้นค่ะ สัตว์ลำตัวกลม สัตว์ประเภทนี้มีลำตัวกลมยาวเหมือนเชือก จะสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยการแตกหน่อ เช่น ไฮดรา ปะการัง สัตว์มีขาเป็นข้อ เป็นปล้อง สัตว์ประเภทนี้มีขนาดลำตัวแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ ส่วนหัว ส่วนนอก ส่วนท้อง บางจำพวกอาจจะมีส่วนหัวและส่วนนอกที่เชื่อมต่อกัน จะมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว เช่น แมงมุม ผีเสื้อ สัตว์ผิวหนังขรุขระเป็นหนาม สัตว์ประเภทนี้ตามผิวจะมีผิวที่ขรุขระ บางชนิดเป็นหนาม มีรูปร่างแตกต่างกัน หายใจโดยใช้ปุ่มผิวหนัง หรือใช้ช่องเหงือก ทุกชนิดอาศัยอยู่ในทะเล เช่น เม่นทะเล ดาวทะเล ปลิงทะเล เป็นต้นค่ะ
นักเรียนก็ได้ศึกษาไปแล้วนะคะกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกระดูกสันหลัง รายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แล้วติดตามชมความรู้ได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ